กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูความเคลื่อนไหวของม็อบเกษตรกรในจังหวัดเพชรบูรณ์กันก่อนค่ะโดยเป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดนะคะที่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือเนื่องจากราคาข้าวโพดตกต่ำค่ะ ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะคุณผินวังสำเภาแกนนำเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดพร้อมด้วยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดจำนวนกว่า 1,200 คนจากทุกอำเภอในจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เดินทางมาชุมนุมเพื่อทวงถามนายจีรายุทธวัจนรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์จากกรณี 2 เดือนที่ผ่านมากลุ่มเกษตรกรได้ยื่นหนังสือถึงรัฐบาลรวม 3 ครั้งเพื่อขอให้ช่วยเหลือเรื่องราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตกต่ำด้วยการเข้าแทรกแซงราคาประกันราคารับซื้อข้าวโพดที่ก่อนหน้านี้ความชื้น 30% จากเดิมกิโลกรัมละ 8 บาททุกวันนี้เหลืออยู่ที่กิโลกรัมละ 6 บาท 33 สตางค์ข้าวโพดแห้ง 14.5% กิโลกรัมละ 10 บาท 50 สตางค์เหลือ 8 บาท 65 สตางค์โดยเกษตรกรได้ยื่นเงื่อนไขขอให้รัฐบาลรับซื้อที่ความชื้น 14.5% ในราคากิโลกรัมละ 9 บาท 50 สตางค์กระทั่งวันนี้ก็ยังไม่ได้รับคำตอบใดๆจากรัฐบาลมีเพียงข้าราชการและตำรวจชั้นผู้น้อยเข้ามาสอบถามเท่านั้นจึงทำให้กลุ่มเกษตรกรเกิดความไม่พอใจที่ไม่มีใครให้คำตอบได้ ต่อมานะคะกลุ่มผู้ชุมนุมจึงได้เคลื่อนย้ายออกมากางเต็นท์และชุมนุมเพื่อปิดการจราจรบริเวณถนนสายหลักสระบุรีหล่มสักด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ส่งผลทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้ามาพบเพื่อเจรจากับผู้ชุมนุม นายจิรายุทธ วัจนรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้บอกด้วยนะคะว่าทางจังหวัดได้รับทราบปัญหาและได้ส่งเรื่องไปยังกระทรวงพาณิชย์หลายครั้งแล้วและได้โทรศัพท์สอบถามไปยังกระทรวงพาณิชย์ก็ได้รับคำตอบกลับว่ายังอยู่ระหว่างประชุมเพื่อหาข้อสรุปและเจรจาขอให้กลุ่มผู้ประท้วงเปิดถนนเพื่อให้รถสัญจรและไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนแต่แกนนำได้ยื่นคำขาดว่าหากไม่ได้รับคำตอบจากรัฐบาลก็จะปิดการจราจรทั้งสองฝั่งขาเข้ากรุงเทพและขาออกกรุงเทพจำนวน 10 เลนทันทีพร้อมกับได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นปราศัยโจมตีการทำงานของรัฐบาลเปรียบเทียบกรณีของการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ปลูกปีละหลายครั้งกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดที่ปลูกและเก็บเกี่ยวผลผลิตเพียงปีละครั้งเท่านั้นแต่รัฐบาลกลับไม่ได้ให้ความสำคัญช่วยเหลืออย่างจริงจัง อย่างไรก็ตามนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้พยายามขอให้แกนนำขึ้นมาเจรจากันในห้องประชุมแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะเกษตรกรยืนยันคำตอบจากรัฐบาลเท่านั้นโดยกลุ่มเกษตรกรได้ทำการปิดถนนทั้งสองฝั่งทั้งขาเข้าและขาออกกรุงเทพพร้อมทั้งนำข้าวโพดจำนวน2คันรถปิกอัพเตรียมพร้อมที่จะเทลงพื้นถนนเพื่อกดดันรัฐบาลให้ช่วยเหลือโดยเร่งด่วน โดยฝ่ายปกครองและตำรวจได้ระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครกว่า 200 นาย เข้าตรึงกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยโดยรอบ พร้อมกับเรียกกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วจังหวัดเตรียมพร้อมกำลังเสริมอีกหลายร้อยนายเพื่อรอสมทบ ซึ่งล่าสุดกลุ่มเกษตรกรก็ยังคงปิดถนนทั้งสองฝั่งดังกล่าวอย่างต่อเนื่องค่ะ และลงไปที่ภาคใต้นะคะที่นั่นก็มีกลุ่มม็อบเกษตรกรค่ะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเป็นม็อบกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราค่ะได้ออกมาทวงถามความช่วยเหลือจากภาครัฐบาลนะคะหลังจากที่ราคายางพาราตกต่ำอย่างต่อเนื่องค่ะ เกษตรกรชาวสวนยางพาราและปาล์มน้ำมันรายย่อยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกว่า 500 คนนำโดยนายมนูญอุปรา ประธานสหกรณ์การเกษตรเวียงสะได้มารวมตัวชุมนุมที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อทวงถามสัญญาจากรัฐบาลในการแก้ปัญหาราคายางพาราและปาล์มน้ำมันตกต่ำอย่างต่อเนื่องซึ่งเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เคยยื่นหนังสือผ่านทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาราคายางโดยให้เกษตรกรสามารถขายยางแผ่นรมควันชั้น 3 ได้ในราคากิโลกรัมละ 101 บาท ยางแผ่นดิบ 92 บาท ยางก้อนถ้วย 83 บาท น้ำยาง 81 บาท ส่วนปาล์มน้ำมันเกษตรกรเรียกร้องที่ราคาปาล์มทลายกิโลกรัมละ 5 บาท ซึ่งเวลาผ่านมาแล้ว 1 เดือน แต่รัฐบาลยังไม่ดำเนินการใดๆตามข้อเรียกร้องเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวสวนยาง เกษตรกรจึงได้มารวมตัวทวงสัญญากับรัฐบาลและเตรียมวางแผนยกระดับการชุมนุมหากรัฐบาลยังคงเพิกเฉยต่อข้อเรียกร้องค่ะ ไปกันที่จังหวัดหนองคายกันบ้างนะคะชาวบ้านกว่า 30 คนค่ะได้มารวมตัวกันนะคะแล้วก็มีการชูป้ายสนับสนุนเรื่องของการห้ามจับปลาค่ะบริเวณเขื่อนห้วยโมงพร้อมทั้งให้เปิดประตูระบายน้ำทุกบานนะคะเพื่อที่จะได้ปล่อยน้ำลงไปอย่างเต็มที่ให้ปลาในแม่น้ำโขงได้ว่ายขึ้นไปวางไข่แล้วก็ขยายปลาในลำห้วยโมงค่ะ ที่บริเวณถนนข้างโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยโมงสำนักชลประทานที่ 5 กรมชลประทานหรือโครงการเขื่อนห้วยโมงตำบลท่าบ่ออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายที่เชื่อมต่อกับลำแม่น้ำโขงได้มีสมาชิกเครือข่ายสภาองค์กรลุ่มน้ำโขงนะคะและสมาชิกเครือข่ายองค์กรชุมชนจังหวัดหนองคายประมาณ 30 คนโดยการนำของนายประพลขันตรีกูลประธานเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนตำบลน้ำโมงผู้ใหญ่บ้านบ้านอุ่มเย็นตำบลน้ำโมงอำเภอท่าบ่อได้มารวมตัวกันถือป้ายสนับสนุนการห้ามจับปลาหน้าเขื่อนและหลังเขื่อนห้วยโมงจากการที่อำเภอท่าบ่อได้มีประกาศเรื่องห้ามจับสัตว์น้ำโดยระบุว่าจังหวัดหนองคายได้ออกประกาศกำหนดให้บริเวณหน้าและหลังเขื่อนห้วยโมงหมู่ที่ 8 ตำบลท่าบ่ออำเภอท่าบ่อเป็นที่ห้ามจับสัตว์น้ำประเภทที่รักษาพืชพันธุ์เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2528 ห้ามมิให้บุคคลใดทำการประมงหรือเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในที่รักษาพืชพันธุ์บุคคลใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือทั้งจำทั้งปรับ จากประกาศดังกล่าวนะคะทางเครือข่ายเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากหลายปีที่ผ่านมาได้มีการจับปลาในฤดูวางไข่โดยเฉพาะบริเวณหน้าเขื่อน ทำให้ปลาในแม่น้ำโขงว่ายขึ้นไปวางไข่และขยายพันธุ์ในลำห้วยโมงได้น้อยปีนี้มีการเข้มงวดประกาศดังกล่าวจึงเป็นเรื่องที่ดีและขอให้เปิดประตูระบายน้ำของเขื่อนอย่างเต็มที่ เพื่อให้ปลาในแม่น้ำโขงได้ว่ายขึ้นไปวางไข่และขยายพันธุ์ในลำห้วยโมงสำหรับระดับน้ำในแม่น้ำโขงวันนี้วัดที่สวนอุทกวิทยาหนองคายยังลดลงอย่างต่อเนื่องล่าสุดอยู่ที่8เมตร68เซนติเมตรลดลงจากเมื่อวานนี้61เซนติเมตรค่ะ สำนักงานการค้าภายในจังหวัดพัทลุงนะคะได้นำเนื้อหมูราคาถูกกว่าท้องตลาดมาจัดจำหน่ายค่ะเพื่อเป็นการช่วยลดค่าครองชีพนะคะโดยจะขายในราคา120 บาทต่อกิโลกรัมในขณะที่ราคาเนื้อหมูในท้องตลาดที่จังหวัดพัทลุงนะคะจะอยู่ที่140 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ที่บริเวณหน้าสำนักงานการค้าภายในจังหวัดพัทลุงนะคะมีการจัดจำหน่ายเนื้อหมูชำแหละและไข่ไก่ราคาถูกภายใต้สัญลักษณ์ธงฟ้าเนื่องจากในขณะนี้ราคาหมูมีชีวิตหน้าฟาร์มได้ปรับราคาสูงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ราคาหมูมีชีวิตหน้าฟาร์มอยู่ที่กิโลกรัมละ77 บาทถึง80 บาทส่งผลให้ราคาเนื้อหมูชำแหละที่พ่อค้าแม่ค้าขายภายในตลาดสดทั่วทั้งจังหวัดพัทลุงอยู่ที่กิโลกรัมละ140 บาทส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้บริโภคเป็นอย่างมาก ดังนั้นเพื่อเป็นการบรรเทาภาระค่าครองชีพของประชาชนสำนักงานการค้าภายในจังหวัดพัทลุงจึงได้จัดจำหน่ายเนื้อหมูชำแหละราคาถูกกว่าท้องตลาดในราคากิโลกรัมละ120 บาทซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมากที่มารอซื้อทำให้เนื้อหมูที่จัดจำหน่ายในราคาถูกหมดลงอย่างรวดเร็วและจะจำหน่ายเนื้อหมูชำแหละในราคาถูกไปจนถึงวันที่ 13 กันยายนนี้ นอกจากการจัดจำหน่ายเนื้อหมูราคาถูกแล้วนะคะทางสำนักงานการค้าภายในจังหวัดพัทลุงยังได้นำไข่ไก่ขนาดเบอร์ 3 จำหน่ายในราคาแผงละ 95 บาทจากที่ในท้องตลาดราคาแผงละ 105 บาทเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ ไปกันที่จังหวัดบึงกาฬค่ะที่นั่นก็ได้มีการเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะคะเพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรด้านต่างๆให้กับเกษตรกรได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึงค่ะ นายพงศธรสัจชนพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะคะได้เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพณหอประชุมอเนกประสงค์ลานพระยานาคอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬโดยมีนายทรงพันธ์จันทร์สว่างเกษตรจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงมหาดไทยองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นกลุ่มพลังมวลชนผู้นำท้องถิ่นและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในอำเภอปากคาดให้การต้อนรับ ซึ่งโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจัดขึ้นเพื่อให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็วและสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานวิชาการหน่วยงานส่งเสริมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารวันที่ 28 กรกฎาคม 2556 คณะกรรมการโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์จึงได้กำหนดจัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพซึ่งจังหวัดบึงกาฬได้จัดกิจกรรมให้บริการแก่เกษตรกรในรูปแบบคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์จากหน่วยงานราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 13 คลินิก ประกอบด้วยคลินิกพืช คลินิกดิน คลินิกสัตว์ คลินิกประมง คลินิกสหกรณ์ คลินิกบัญชี คลินิกชลประทาน คลินิกกฎหมาย คลินิกเกษตรและสหกรณ์ คลินิกข้าว คลินิกหม่อนไหม คลินิกพันธุ์พืชเพาะเลี้ยง และคลินิกยางพารา นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสริมคือนิทรรศการด้านโภชนาการแม่และเด็ก การเลี้ยงลูกด้วยนม โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬทางนี้สำนักงานประมงจังหวัดบึงกาฬยังได้มอบพันธุ์ปลาน้ำจืด 50,000 ตัว ให้แก่ผู้นำชุมชนเพื่อนำไปปล่อย เป็นการขยายพันธุ์ในแหล่งน้ำสาธารณะ รวมทั้งศูนย์ประสานงานป่าไม้บึงกาฬยังได้มอบต้นกล้าพันธุ์ไม้ 1,000 ต้น ให้กับเกษตรกรที่มาร่วมงานอีกด้วยค่ะ พักกันสักครู่ก่อนนะคะ และเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำในพื้นที่ต่างๆค่ะ